ครับครับจอดหน่อยครับ
ครับ
ขายอะไรครับเนี่ย
ขายน้ำครับผม
อ๋อขายน้ำสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเบนซ์ครับผม
ชื่อพี่เบนซ์เนาะ
ครับผม
นะครับก็ขายน้ำโอ้โหมันมันมัน มันแปลกดีนะนี่กระติกคือ
ครับผม
คือยังไงครับคือคนซื้อเช่าหรือ
ให้ยืมให้ยืม
ให้ยืม
ให้ยืมตามบ้านตามตามบ้านตามร้าน
อ๋ออ๋อให้ยืมตามบ้านด้วยเราก็ทิ้งไว้เลยแล้วพอถึงเราก็
ครับผม อีกวันเราก็ไปเก็บ
ออกไปเก็บ
ครับผม
อ๋อแปลกดีครับเป็น
ที่จริงมันมีมีมานานแล้วแหละ
อ๋อเป็นพวงเลยแต่เราแต่เราก็ไม่เห็นเนาะไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นไง
มีเป็นสิบกว่าปีแล้ว ครับ ครับ
เห็นเห็นตรงเนี้ยมันแปลกดีนะสะดุดตานะมาเป็นพวงเลยกระติกพวงนะต้องลดกระติกพวงเลย
<chuckles> ครับผม ครับ <chuckles> ครับ
<laughs> นะแล้ววันนี้นะครับก็ คือขายทั่วเลย ขายในเขตไหนครับตอนเนี้ย
ขาย ขายในเขตทุ่งคอกเราเนี่ยครับ
อ๋อในเขตทุ่มคอก
ใช่ครับ
ถ้าถ้าไปรับงานอีเวนต์แบบอย่างเช่นงานวัดงานที่เขาเขาเหมาไปไหม
ไม่ค่อยยังยังไม่เจอเลยนะยังไม่เจอเลย
สามารถไปไหม ยังไม่เจอนะ อ๋อนะครับแต่ก็รับเหมือนกัน
ครับ ถ้า
ถ้าถ้าเขาติดต่อมา
ถ้าติดต่อมาก็ก็ไป
เออรับนะครับเออแล้วพี่ขายน้ำอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ ก็หลายน้ำเลย ก็น้ำหลัก
หลายน้ำเลย
ๆก็จะมีพวกกาแฟโอเลี้ยงชานม
อืมกาแฟโอเลี้ยงชานม
นมเย็น ชาเขียว
อ่า
โกโก้ ชาดำ ชามะนาว
ถึงสิบอย่างไหม
เกินครับ เกิน
เกินสิบอย่างด้วย
เกิน เกิน
นี่พี่พี่ชงเองหรือ
เอ่อ
หรือ
ชงเองหมดเลย
ชงเองหมดเลยครับเราก็มีสูตรเราเนาะ
ครับผม ครับผม
พอพวกนี้มันมีสูตรอยู่แล้วเนาะความอร่อยความเข้มข้น
ครับผม ครับ
นะครับก็สุดยอดครับพี่
ก็จะมีน้ำ
และ
น้ำหลัก ๆ ก็น้ำแบบน้ำ น้ำรองลงมา น้ำเสริมอะไรเป็นน้ำผลไม้ น้ำอัดลมอะไรอย่างงี้
อ๋อน้ำผลไม้เราก็ขายหลากหลายเลยเพื่อให้คนบริโภคได้เลือกหลากหลาย
ครับผม ครับ ให้เขามีตัวเลือกเยอะ
นะครับ อ๋อแล้วราคาเท่าไหร่ครับ
ๆ อ่า ถ้าเป็นน้ำปกติที่ไม่ใส่โซดาไม่ใส่มะนาวก็จะเป็น
อืมอืมอืมครับไม่ใส่โซดาครับ
ยี่สิบ บาท
อ๋อยี่สิบบาทถ้าน้ำปกติยี่สิบบาทก็ถูกนะ
ยี่สิบ บาท ครับ ถูกถูกมากถูกมากครับผม
ก็ถือว่าไม่แพงเลยในช่วงเนี้ยถือถือว่าถูกและถ้าน้ำที่ใส่ใส่อะไรโซดามันก็จะมีราคาหน่อย
ครับผม ใส่โซดา ก็จะเพิ่มมาอีก
เพราะมันมันวัสดุไอ้วัตถุดิบใช่ไหม
ใช่ครับผม
วัตถุดิบมันจะแพงอีกหน่อย
ครับผม
นะครับต้นทุนอีกหน่อยนะครับ
ครับผม
ก็พออยู่ได้ไหมช่วงนี้ครับเศรษฐกิจ
ก็ ก็โอเคนะ
โอเคนะก็พอพอไปได้เนอะเพราะหนะขายน้ำมันก็
โอเคพอพออยู่ได้ เพราะว่า
ตอนนี้หน้าหน้าร้อนด้วยเนอะก็ยังพอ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 อยู่ได้เนอะนะครับ
ครับ ครับขึ้นอยู่กับอากาศด้วย
ครับครับก็โอเคนะครับ
ครับผม
เพราะ <laughs> ไม่ใช่พอพูดถึงอากาศเนี่ยพอเริ่มเข้าอากาศหนาวเราก็จะลำบากแล้ว
ใช่ๆๆครับผมแต่ว่าเราเราก็ต้องลดน้ำลง
มันก็ลำบากหน่อยแต่ก็ ยังสู้ได้เนอะ ใช่ใช่ลดน้ำลงลดปริมาณให้ให้พอได้ไม่ขาดทุนเนอะ
ให้พอ ครับผม
อืมครับครับ
อย่างช่วงนี้เราก็ทำเยอะหน่อยหนึ่ง
ใช่ ก็คือถ้าผู้ชมนะครับที่อยากจะดื่มน้ำหรือมาแถวบริเวณทุ่มคอกเนี่ยถ้าเจอพี่นะครับก็แวะได้ก็มีเอกลักษณ์เนี่ยเป็นกระติกนะกระติกพวงนะเป็นพวงกระติกเลยบานไปหมดเลยนะเป็นกระติกนะครับก็
ครับผม
อ่าก็ใบใบก็คือยี่สิบบาทใช่ไหมถ้าใส่น้ำเนาะ
ยี่สิบบาทครับผม ถ้าไม่สะดวกก็เป็นแก้วก็มี
อ๋อเป็นแก้วก็มีนะมีหลายมีมีหลายอย่างเนาะ
ครับผม แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็มี
อ่าแก้วเล็กแก้วใหญ่แล้วก็มีกระติกก็ทิ้งไว้ได้เดี๋ยวก็อีกวันก็ไปเก็บนะครับลงวันก็ไปเก็บนะครับก็ตอนแรกนึกว่าเอ้ยเรา
ครับผม ครับผม
เราให้เช่าไหมหรือยังไงแท้ให้ให้ไปเลย
ให้ไปเลยครับ
ให้ให้คือให้ยืมแล้วก็มาเก็บส่วนมากก็ขาประจำมะ
ครับผม ขาประจำ
ส่วนมากเนาะขาประจำหรือใกล้เคียงที่เราไปทิ้งเป็น
ส่วนมาก ใช่ใช่ ครับผม
บ้านๆที่เรารู้จุดเนาะ
ถ้าจะเป็นลูกค้าขาจรมาก็ให้เป็นแก้วไป
ถ้า ถ้าอ๋อ ขาจรคงหายเลย
<laughs>
<laughs> คงหมดห่วงอ่ะ
ครับผม
<laughs> โอเควันนี้นะครับ เออมันมีน้ำอะไรบ้างอ่ะที่น้ำเด่นๆที่ที่พี่ชงนะครับมีมีน้ำอะไรบ้าง
ถ้า อ่ามันจะมีกาแฟนะ
อ่ะกาแฟ
ที่ที่เด็ดๆนะที่กาแฟโอเลี้ยง
อ่ะกาแฟ โอเลี้ยง
ชานม
อ่ะ
นมเย็นแล้วก็ลำไยชาเขียว
ไอ้นมเย็นก็คือ
สีชมพู
สีชมพูเนอะ
ครับผม
อ่า เอาเอาอะไรดีโอเลี้ยงกระติกหนึ่ง
เอาอะไรดี โอเลี้ยงนะ
โอเลี้ยงกระติกหนึ่งแล้วก็ ชานมกระติกหนึ่งไอ้สีชมพูเนอะ
ชานม ครับผม
เออนะครับเดี๋ยวอุดหนุนสักสองแก้ว
ชาชานมสีส้ม
อ่ะสีเอ้ยชาอะไรที่สีชมพู
ชานมสีนมเย็นอะสีชมพู
อ่ะนมเย็นก็ได้สีชมพูนะครับอ่ะนมเย็น
ครับผม
สองกระติกนะผมยืมกันนะ
ครับผม
โอ้
ได้เลยได้เลย
<laughs> มาเก็บด้วย <laughs> ครับลองไปดูนะครับอ่านี่ตัก น้ำแข็ง อ่านะครับ
เดี๋ยวให้คนละสีไปเดี๋ยวจะสับสน
โอเคครับโอเคครับ
จะได้ไม่แย่งกัน
<laughs> ได้ <laughs> ถือว่าช่วยกันอุดหนุน
ครับ
นะครับถึงจะไม่มากไม่น้อยก็ ขอให้ได้อุดหนุนนะได้อุดหนุนกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เราก็ยุคนี้ด้วยอะไรด้วยเราก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับ
ขายไม่แพงนะครับถูกที่สุดแล้ว
ครับครับ ยี่สิบบาทนะครับ
นมเย็นนะ
อ่ะนมเย็น อ่านมเย็น นี่ขาย มันมี ไม่ถึงเย็นหมดไหมมีไหม
ก็เป็นบางวันนะ
คือคือคือขายได้เรื่อยๆเนาะ
ครับ
อืมบางวันก็หมดไอ้น้ำชงเนี่ยหมดไหมหมดบางวันเนาะ
แต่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  หมดหมดบางบางวัน เป็นฟลุกๆถ้าเจอขาจรเยอะๆหน่อยก็จะก็จะได้ดี
อ๋อ อ๋อก็ดีหน่อยแต่พอมันพิษช่วงโควิดด้วยเนาะถ้ามันมีงานตามวัดตามอะไรคนเยอะแยะนะงานบวชงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม ครับผม
มันก็จะขายดีหน่อย
ครับผม
อืมนะก็สู้ไปเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปเองนะครับ
<laughs> ครับผม
ครับ อ่าเรียบร้อย
อ่านะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูอ่ะอันนี้เอานี้ก่อน
อันนี้โอเลี้ยง
ผมผมชอบกินโอเลี้ยงนะ อ่ากระติกนะครับกระติกนี่เป็นกระติกน่ารักเชียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอยัดไปปากหน่อย สุดยอดนะครับเข้มข้นนะครับก็ลองลองนะครับมามาเรียกซื้อได้ถ้าเจอตามข้างทางหรืออะไรเนี่ยรถเรียกเรียกซื้อเลยนะครับ นะครับก็ พี่จะฝากอะไรไหมทางช่องผมนะครับช่องอิ๋วชุ่มหัวอกทาง YouTube ฝากได้เบอร์โทร
ครับ
บริเวณไหนเจอผมตรงไหน ได้หมดนะครับแนะนำไปเลยครับ
ครับผมก็ฝากร้านน้ำกระติกด้วยนะครับ เอ่อวิ่งสายทุ่งคอกนะครับหนองเปียงแล้วก็ อ่าหลังหลังตลาดทุ่งคอกนะครับ ว่าถ้าเจอก็ช่วยอุดหนุนหน่อย
อืม ครับช่วยอุดหนุนมีเบอร์โทรไหม
ครับผม มีครับผม
อ่ะทิ้งเบอร์โทรไปเลยนะครับทางช่องผมเลย
อ่ะ เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าสองแปดหนึ่งสองสามเก้าครับผม
ครับ
ชื่อเบนซ์ครับผม
อ่าชื่อพี่เบนซ์นะครับก็นะครับเดี๋ยวหลังที่เดี๋ยวผมจะทำนะครับ
ครับผม
อ่าเกี่ยวกับอะไรนะ ตามหลังอีกนะครับก็คือเบอร์โทรก็จะอยู่ใต้ล่างที่พี่พูดนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
นะครับก็เดี๋ยว ฝากด้วยนะครับฝากนะครับถ้าเจอพี่ตรงไหนนะครับก็ เรียกซื้อได้เลย
ครับผม
นะครับวู้อย่างเงี้ยเรียกไปเลยนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs> พี่เขาไม่ว่าแต่อย่าไปใช้คำหยาบนะเรียกวู้อย่างเงี้ยได้นะครับก็พี่ก็จะแวะแม้แต่เลยนะครับจริงๆ
ครับ <laughs> ครับผม ครับผม
พี่ก็จะแวะวกกลับมาเนอะนะครับก็สุดยอดนะครับก็
ครับผมครับผม
เป็นกำลังใจคนนะครับให้สู้นะครับสู้ใน ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับในช่วงนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย
ครับ
นะครับสู้นะพี่
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
สู้สู้สู้ขอให้ขายดีๆนะครับขายดีๆให้ ให้มีคนซื้อเยอะๆนะครับ
ครับผมครับผม
นะเป็นกำลังใจอีกคนนะครับ
ครับผม
สู้ครับขอขออีกหน่อยสู้ สู้ พี่ขอเสียงหน่อยสู้
สู้เว้ย
สู้เว้ย <laughs> เยี่ยมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
<laughs>